พี่นะคะ พี่รู้ไหมคะมาแบบนี้เลยนะคะทำแบบนี้เลยค่ะนะคะ แบบนี้นะพี่ๆนะทำแบบนี้ค่ะ และถูแถวนี้นะคะ นี่คือสัญญาณของเส้นประสาทก็คือเส้นเลือดนะคะ เส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงเส้นเลือดฝอยของพี่นะคะ และแถวนี้ดีไม่ดีเป็นเส้นเลือดขอดจัดๆฝังอยู่ข้างในกล้ามเนื้อ เห็นไหมคะ บางคนอ่ะมันลอยมาให้เห็น แต่บางคนมันไม่โผล่ พอไม่โผล่นั่นแหละข้างในนะฉ่ำฉ่ำ คราวนี้คุณถูไปที่ตรงนี้เลยค่ะ ถูไปเรื่อยๆ แต่คุณต้องถูให้มันฟูนะปุ้งบอกได้เลยว่าขาเราใช้ทุกวัน เราใช้ขาทุกวันโอกาสที่เขาจะถอยไปหน้าสองไปหน้าสองถอยหลังสามจะอยู่อย่างเงี้ยประมาณสัปดาห์แรก และพอสัปดาห์ที่สองอ่ะถึงจะไปสามไปสี่ตาม step แต่คุณต้องถูทุกวันนะคะ ถูให้ได้ทุกวันสำคัญที่สุดค่ะพี่แบบนี้เลยค่ะนะคะ ให้ดีก็คือมาคู่